ไม่อ้วนเนาะ
ไม่อ้วนไม่อ้วน
เปลี่ยนไม่อ้วนนะพี่อ้ำสวยอยู่แล้ว
อย่างนั้นเอาฝรั่งให้แกไปด้วยนะครับพี่แม่
นี่ไงครับดู
อันไหนอร่อย
ตายหลุดชื่อแล้ว
เด็ดกว่า
ชอบอันไหน
ก็วันนี้แน่เลย
อ่ะดื่มน้ำระยำเสร็จแล้วไปดื่มน้ำผึ้งมะนาวต่อไปไงคะ
อ่ะเท่าไหร่จ่ายตังค์เรา
มีเผือกครับ แล้วก็มี original ที่เป็นมะพร้าวอย่างเดียว
ผสมผสม
พอแต่เอา
บ้าบิ่นน้องอะทำไมเก็บแล้วอุ่นแล้วอร่อยพี่เองงงมากเลยอะบ้าบิ่นลูกอะเก็บแล้ว
เอาอย่างละอันแล้วก็เอา original 3
เอาอย่างละอันแล้ว original 3นะครับ
งานของพี่เอสุภาชัยนะคะสามารถเข้าไปติดตามได้ใน
ได้เหรอ
อันนี้
เขาใส่นี่มาเลยอ่ะ
เขาแต่นี่อร่อย
อร่อยน้องอ้ำเป็นอร่อยมาก
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้
มันผึ้งแท้ไงลูกที่ผึ้งรังผึ้งสดที่มันจะ
ไม่ได้มีตัวไม่ได้มีอะไรนี่คือน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งจากตัวผึ้งเลย
ที่เรากินทุกวันนี้ก็คือเขาบีบมาจากรังแบบนี้ค่ะน้องอ้ำ
โอเคจะ บอกเราได้ไหมพี่ มันจะ
อ๋อได้เลยค่ะได้เลย
ใหม่เป็นอัน
แช่ฟรีซได้1 เดือนค่ะช่องธรรมดา
ให้พี่อ้ำด้วยดิ
พี่อ้ำลองชิมไหม
ใครถือของให้พี่อ้ำหนึ่งคน
เอากับอันได้
น้องอ้ำ
อันนู้นอะไรคะอันนู้นอ่ะ
น้ำพริกไข่ปูอร่อยมาก
เอาสองอันที่ไข่ปูชอบมากเลยไข่ปูสอง
เดี๋ยวไปล้างขนมนะ
อันนี้สองนี้สอง
ข้าวอ่ะ
หิวข้าวพี่อ้ำหิวข้าวพี่อ้ำหิวข้าว
อันนี้สองอันนี้หนึ่ง
เชียงใหม่แล้วจ้า
นุ่นอัน
มีน้ำพริกหนุ่มร้านแบบ
คะอันไหนอร่อยกว่ากันคะอันไหน
อร่อย
ชอบกิน
ที่ทางร้านเองเครื่องเทศแน่น รับรองได้เลยว่าอร่อยเลย
มาก
คุณแม่นี่พี่อ้ำทานแคบหมูด้วย
เนี่ยเมื่อวานเปลี่ยนไปกี่ครั้ง
แคบหมูไร้มัน
เดี๋ยวหนูใส่ให้
อะไรนะ
อันนี้เก็บได้นานไหมคะ เอาสามกล่อง
อะไรคะ มีแคบหมูสองแล้วก็อันนี้สองไร้มันสองแล้วอันนี้สาม
อันไหนเธอ
อันนี้สาม
เอา
เอาเยอะๆเลยพี่แมน
เอานี้เพิ่มอีกหนึ่งเป็นอันที่สามนะ
อันนี้สามอันนี้สองอันนู้นสองไร้มันไร้มันสอง
ไร้มันสอง
ไร้มันสอง
ขนมชั้นกับเปียกปูนอร่อย
อย่างตอนนี้
ด้วยอันหนึ่ง
พี่เอ
เอาสองอันไปเลย
เท่าไหร่คะ
กับ
ทั้งหมดเลย3 กล่องร้อยนี่ร้อย
น้องน้ำเพชรก็อยู่
นี่ร้อยหนึ่งนะคะ
ที่ร้านอาร์ตเดย์แล้วก็ ศิลปินสุด
พี่อ้ำน่าจะชอบกินขนม
ประจำวันนี้เลย
ขนมจาก
คุณอ้ำพัชราภา
ชอบกินขนมจาก
ตอนนี้พี่อ้ำกินขนมชั้นเหรอคะเอาขนมเปียกปูน
เพิ่มนี้ปะอันนี้ด้วยปะ
เอาขนมถ้วยกับ
นี่นะคะ
เปียกปูน จากร้านชุติมาเจ้าเก่าแล้วก็มีทอฟฟี่เค้กทำ ทางร้านก็ส่งให้แบบว่าจีเสร็จร้อนๆส่งให้พี่อ้ำเลยทีเดียว
อันนี้แม่เล็กแถมนี้
เดี๋ยวเท่าไหร่กล่องเท่าไหร่คะกล่องเท่าไหร่คะ
น้องให้ชิมครับ
กล่องเท่าไหร่เท่าไหร่
เก็บเป็นไม่ไหวแล้วอิ่ม
ได้
กล่องเท่าไหร่
เข้าตู้เย็นเก็บได้5 วันครับ6 ชิ้น269 บาท
กล่องหนึ่งกล่องหนึ่ง
อันนี้เตรียมไว้ให้พี่อ้ำเลยครับให้พี่อ้ำลองชิมนะ
ให้พี่อ้ำไปเหรอ
ใช่ครับ
ฝากร้านพวกเราด้วยนะ
ใช่ครับ
ไปที่บ้านตัว
มีถังขยะด้วยป่ะ
อ่ะลูกเอาไปโชว์พี่อ้ำหน่อยดิ เนี่ยค่ะน้องอ้ำค่ะมันเป็นร้านผลไม้ เจ้าเดียวอ่ะเนี่ยเขาขายดีมาก นี่แฟร์ไทยเป็นใต้แฟร์ใต้ แกหยิบได้ไหม น้องอ้ำ
ร้านนี้พี่อ้ำอร่อยทุกร้านอร่อยทุกอย่าง
อันนั้นไม่เต้ก็ซื้อไป ซื้ออันนี้ไป
พี่อ้ำชอบทานแกงไตปลา